โอเคครับผมก็ต้องยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Shadow Awaken นะครับ ซึ่งเกมนี้สามารถหาเล่นฟรีได้ในที่ gamejolt นะครับผมนะ หลังจากที่เราได้ทำการเล่นเกมทำความสะอาดบ้านสุดน่ากลัวไปแล้ว เราก็ทำการมาเอ่อมาเขาเรียกว่าอะไร เดินทัวร์บ้านกันดีกว่านะครับผมนะ เราเหมือนจะสลบไปในห้องสักห้องหนึ่ง เออลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น มันเราก็มันนะเจ็บขาเอาเจ็บขาเอาโอ้ โอ้โอ้เหี้ยประตูปิด อะไรอะไรวะ นี่มันอะไร มัน yes C Object has been updated ตามหาเป็นเขาเรียกว่าเฟดดี้เฟดดี้ให้เราตามหาตุ๊กตาเฟดดี้นะฮะวิ่งไม่ได้เปิดตู้เย็นกินน้ำก่อนได้ไหม ทำสปาเกตตี้ไปซะด้วย เออจะไงมันจะมีของที่นะฮะเราสามารถโต้ตอบได้สองประเภทแต่ละอันก็จะไม่เหมือนกันนะครับอันแรกก็คือจะเป็นด้านซ้ายนะครับก็คือกดที่ซ้ายส่วนอันด้านขวาก็คือกดค้างบางอ่ะโอเคโอเค กลมๆด้านซ้ายจะเป็นกดโอเค เออ
Broadcast. We have some breaking news to share. Five missing children have been discovered deceased, and the individual suspected of the
ปิดก่อนอะไรอะ ตุ๊กตาเฟรดดี้อยู่ไหน สวยกูเลยทีนี้ก็ต้องมาตามหามึงอีก ขากูก็ไม่ค่อยจะดี มืดเหลือเกิน ไฟฉายกูสักอันก็ไม่มี ว้า มันเมื่อนี้เป็นปกติเหรอ กูมันต้องมีไฟฉายให้เก็บด้านล่างเว้ย เอ๊ะ กุญแจฮะ โอเค ห้องเกมเมอร์ บอกว่าโทรหาจอห์นพรุ่งนี้ตอน ตอนสองทุ่ม น่าจะติวหนังสือนะครับมันเกี่ยวอะไร งงว่ะ ในความมืด เฮ้ย เฮ้ย เฟรดดี้ฮะ โอเค หา flashlight ต่อไปโอเคตอนนี้เราเรียบร้อย ตอนนี้ไม่มีนะเฟดดงเฟดดี้ไม่มีนะ ชื่อ flashlight ไม่เจอเลยเว้ย เฮ้ยนี่ไง flashlight ฮะมันมัน โอเค ตอนนี้ไม่ได้นะ เอ้า เดี๋ยวดิ เออ เอาอะไรไง เอออ๋อ ต้องคอยเติมครับ เออ มันบอกว่า ให้หารูปภาพ ให้หารูปภาพวาดฮะ รูปภาพวาดน่าอยู่ในห้องมืดแน่เลย คือต้องขึ้นไปชั้นสองนะฮะ ถังขยะมันอยู่ตรงนี้ปะ มันไม่ได้ขยับใช่ไหม หรือผมคิดไปเอง ผมรู้สึกว่าถังขยะมันขยับได้ นั่นใช่ไหม โอเค โฟกัส ให้กดสเปซค้างเพื่อเข้าสู่โฟกัสนะครับ เราจะสามารถได้ยินเสียงที่ชัดเจนขึ้น แล้วก็จะสามารถ โอเค น่าจะต้องใช้กับที่มืดนะฮะ ก็คือ ห้องไอ้เหี้ยนั่นแน่ สเปซค้างครับ ซ้ายเหรอ ให้ตาม ให้ตามเสียง เสียงเพลง ไม่มีแล้วฮะ ชั้นล่างเหรอ หน้าชั้นล่างนะ เอาใหม่ ขึ้นขวา ก็หนีปะ ซ้าย ขวา ในห้องเหรอ Look for the paper ตัวทำไมเจเจ ด้านขวา แล้วตรงนี้เหรอ นั่นไง เอ้า เราจะไม่ปลอดภัยในที่มืดนะครับ โอ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ย ฮะ เดี๋ยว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 เฮ้ย โอ้ไม่ ไอ้ เจอรูปภาพแล้วครับ แล้วเฟรดดี้หายเว้ย ต่อไปหากล้องฮะ เออ หากล้องคุย จะล่อกูแล้วเนี่ย ไปไหนวะ หายอีกแล้ววะ เสียงหลงเลยเฮีย มันออกมาแล้ว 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 อู้ อู้ อะไรอ่ะ ไอ้สัส โอ้โห กูจะไปได้ไหมเนี่ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย อะไรวะ กล้องอยู่นี่เหรอ ไม่ใช่ฮะ กูกำลังโดนแม่งจุด ปิด ปิดตาย โอ้โห กูเห็นแล้วแป๊บๆมันให้เราขึ้นชั้นสองเหรอ อยู่ในห้องใช่ไหม กูว่าแล้วขึ้นชั้นสองก็ได้ หากล้องฮะ โอ้ โห เราลงด้านล่างได้เลยใช่ไหม มันอยู่ด้านบนแล้วอะ ใช่ไหม โล่งเนาะโอ้โหมันวาร์ปมา มันวาร์ปมา กล้องเอ้ยมาได้แล้วกล้องโอ้ยกล้องเอ้ยกล้องเอ้ยกล้องเอ้ยมาได้แล้วกล้องเอ้ย ไปแล้วหากล้อง อันนี้ไม่น่ามีมั้งนี่กล้อง ผมว่าด้านล่างนั่นแหละเอาตรงนะ มันอยู่ห้องไหนเลยที่ไม่ใช่ห้องคอมวะกล้องอ่ะถามถามหน่อย กล้องมันจะมีตรงไหนอีกวะ หายไปแล้ว นี่ไงกล้องกูว่าแล้วจริงด้วย ก็คือถ่ายมันได้นะครับ เอาล่ะตอนนี้กูมีอาวุธ อุ๊ย ถ่าย ถ่ายถ่ายไงนะ มันไปไหนแล้วทีนี้ เอ้าเชี่ยหาย เชี่ยมันหายฮะ เอ้าสวยกูเลยทีนี้ไอ้เหี้ย ถ่ายเลย ปึ๊บ ถ่ายเพื่อไล่ได้เหรอ ให้หากระดาษอีกแล้ว เอาเจอแล้วนี่ โอเคขณะโฟกัสและคงโฟกัสนานพอให้ใช้แฟลชของกล้องขณะโฟกัสเพื่อเปิดเผยร่างหรือภัยคุกคามที่มองไม่เห็น ซึ่งจะทำให้คุณสามารถระบุตำแหน่งของพวกเขาได้โปรดจำไว้ว่ายิ่งคุณโฟกัสนานเท่าไหร่ประสาทสัมผัสคุณยิ่งคมชัดมากขึ้นเท่านั้นค่อยๆโฟกัสให้เต็มที่เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดก่อนแฟลชอย่างไรก็ตามโปรดใช้ความระมัดระวังเพราะการใช้แฟลชแบบโฟกัส เพิ่มความวิตกกังวลขึ้นเล็กน้อย โอเค
Follow my voice.
ไหน voice มึงอะ ไม่ได้ยินอะไรเลยฮะ อุ้ย ไอ้สัส แหวกก่อน ไอ้เหี้ย อะไรอ่ะ หน้ากูอีก ตรงหน้ากูเนี่ย ผีน่าอยู่ชั้นสองแน่ ว้า โอ้ย ไอสัตว์เอ้ยแม่งหายไปแล้ววะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยโอเคครับสำหรับเกม Shadow Awaken ในคลิปนี้ก็ต้องขอพอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนื่องจากว่ากูไม่ไหวแล้ว ไม่อยากเล่นแล้วนะครับอยากเล่นอะไรอยากเล่นเกมอื่นแล้วนะครับเกมเหี้ยนี่แม่งงั้นก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมไปหาเกมผีอื่นมาเล่นนะครับผมไม่รู้จะเล่นจบเหมือนเกมนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าเกมนี้แม่งไม่ไหวจริงว่ะบ๊ายบายจ้า